สวัสดีครับ ผม SevenDoY นะครับ วันนี้พามาดูนกเชลยนะครับ อันนี้มีคนปิดไปแล้วนะครับ แต่ว่าผมเลี้ยงไว้ให้นะครับ ผมบริการเลี้ยงไว้ให้จนกว่ามันจะกินข้าวกินน้ำนะครับ ตอนนี้ร้องแล้วครับ ไอตัวผู้ก็ร้องตัวเมียก็ร้องแล้วครับ ตัวที่เดินข้างล่างเป็นตัวผู้นะครับ ส่วนตัวที่อยู่บนคอนเป็นตัวเมียนะครับ ร้องมากเลยนะครับ ผมเลี้ยงไว้ข้างในนะครับ กินข้าวกินน้ำประมาณ 2 เดือนแล้วครับ ประมาณ 2 เดือนละ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ เริ่มนิ่งแล้วครับ ผมว่าจะทำกรงให้มันเชื่องกว่านี้นะครับ เพราะว่า กรงนี้มันยังไม่ค่อยเชื่องเท่าไหร่นะครับ ถ้าเชื่องจริงนี่ตัวผู้ต้องไม่เดินแบบนี้แล้วนะครับ ตัวผู้ต้องอยู่แบบตัวเมียแล้วนะครับ ฝึกยากอยู่นะครับ กว่าจะได้แบบนี้ แต่ว่าผมมีเทคนิคนะครับในการฝึกนะครับ มันก็เลยค่อนข้างที่จะเร็วนะครับ คนแก่สมัยก่อนนี่เขาบอกว่าเลี้ยงไว้แค่ 4 เดือนเนี่ยก็เอาไปต่อได้แล้วนะครับ โอ้ถือว่าเร็วมากๆเลยนะครับ ของผมนี่อย่างน้อยก็ต้องประมาณ 7-8 เดือนนะครับ กว่าจะเล่นได้กว่าจะอะไรได้ แต่อันนี้ประมาณ 2 เดือนครับร้องแล้วครับ ตัวผู้ร้องแล้วตัวเมียก็ร้องแล้วนะครับ นี่ครับเฉลยผลงานของเจ้าพระเอกนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ผลงานของเจ้าพระเอกเลยนะครับ นี่นะครับ เริ่มสวยแล้วนะครับ หัวไม่แตกหัวไม่อะไรนะครับ เพราะว่าผมมีการ เอาไว้ในกรงที่ ปรับสภาพนกนะครับ เพราะว่าถ้าเราเอานกมาปุ๊บแล้วก็เอาใส่กรงแบบนี้นี่หัวแตกแน่นอนครับ เอาใส่กรงเป็นกล่องก็ได้เป็นผ้าก็ได้นะครับ ให้นกเนี่ยมันคุ้นกับการที่เรามาให้อาหารก่อนนะครับ แล้วเราก็เอามาใส่กรงแบบนี้ มันก็จะไม่บินชนกรงนะครับ หัวก็จะไม่แตกนกก็จะสวยนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ